What we do here is go back, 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 back.
ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับผม วันนี้นัดมีรถเข้าใหม่นะครับ เข้ามาเป็นรายการแรกนะครับ เป็นคูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ เดี๋ยวพาไปดูสภาพใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ยางใหม่ๆสี่เส้นเลยสภาพสวยๆนะครับ พร้อมกับผานพวนนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับด้านหน้าผานพวน เล่มทะเบียนตัวนี้รถปีห้าเจ็ดนะครับ อ่า ยางของ บี เค ที นะครับ เกียร์หน้าขึ้นลงหน่อยปะนะครับ อันนี้เราเช็คสภาพมาพร้อมใช้แล้วนะครับ แขนหลังเปลี่ยนใหม่ปรับตั้งใหม่นะครับปั๊มได้นะครับ อ่า สวยพร้อมใช้นะครับ พันแปดร้อยแปดสิบห้าชั่วโมงนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมๆนะครับ อ่ะ เดินหน้าถอยหลังดู แน่นๆนะครับ แน่นๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ตัวนี้หน้าใบดันดินเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พร้อมแถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับ สนใจมาดูรถได้นะครับ รถของเราอยู่ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เครื่องเกียร์เงียบมากๆนะครับ ยางหลังเต็มๆนะครับ ยางหน้า ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ระบบไฟนะ ระบบไฟแต่ไฟเลี้ยวนะครับ อ่า เช็คความใช้ทั้งหมดนะครับ อ่า ท่านใดสนใจสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาท คูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับ